เมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมหนึ่ง อาคารศูนย์วิทยาศาสตร์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์กันตพัฒน์ กิติอัชวาน รองอธิการบดีฝ่ายบริหารจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีมอบประกาศนียบัตรและกล่าวปิดการอบรมในหลักสูตรการเพิ่มศักยภาพครู ในการจัดการเรียนรู้ฐานสมรรถนะวิทยาศาสตร์ แก่ครูและบุคลากรทางการศึกษา ที่ผ่านการอบรมตามหลักเกณฑ์ของหลักสูตรจำนวนทั้งสิ้น สามสิบเจ็ด คน จากผู้เข้ารับการอบรมจำนวนทั้งสิ้น สี่สิบสอง คน ซึ่งจัดโดยสาขาวิชาวิทยาศาสตร์ศึกษาคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี และพร้อมกันนี้อาจารย์ดอกเตอร์สัตพลมุ่งคำกลาง คณบดีคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ได้ให้เกียรติมอบเกียรติบัตรแก่ครูและบุคลากรทางการศึกษา ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศ รองชนะเลิศ และรางวัลชมเชย จากผลงานการผลิตสื่อการเรียนการสอนวิทยาศาสตร์ฐานสมรรถนะ ทั้งนี้หลักสูตรดังกล่าวเป็นหลักสูตรภายใต้โครงการบัณฑิตพันธุ์ใหม่ และกำลังคนที่มีสมรรถนะ เพื่อตอบโจทย์ภาคการผลิตตามนโยบายการปฏิรูปการอุดมศึกษาไทย ประจำปีงบประมาณ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบหก รูปแบบหลักสูตรประเภทประกาศนียบัตร หรือนันดีกี โดยมีการจัดอบรมมาตั้งแต่วันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้งในรูปแบบออนไซต์ ออนไลน์ และการศึกษาดูงาน